วิธีนะครับที่ผมใช้เช็คสาวนะครับว่าจะได้เอาหรือไม่ได้เอานะครับอ่าตามคำเรียกร้องเลยนะครับคือคำถามเนี่ยแม่งเยอะมากพี่ใช้วิธีไหนในการคุยกับสาวในการดีลกับสาวแล้วได้จบนะครับคลิปเนี่ยผมเลยยกตัวอย่างวิธีคำพูดนะครับที่ผมใช้บ่อยๆแล้วกันนะครับอันนี้ผมเจอสาวคนนี้จากใน ไอ จี เลยนะครับแน่นอนว่าเรื่องการทำโปรไฟล์อย่างที่ผมบอกนะครับมันสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับใครจะเริ่มนะครับอย่าลืมลงคอร์สนะครับที่ผมบอกนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันหลังจากที่เขากดตอบรับแล้วนะครับแน่นอนว่าถ้าเขากดตอบรับแล้วนะครับมีการทักกลับนะครับโอกาสเริ่มนะครับมาละสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไม่ให้ถึงครึ่งนะให้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะอันนี้คือแค่ตอบนะครับจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการถามเรากลับนะครับโดยที่ไม่ใช่เป็นการที่ว่าฝ่ายเราครับถามไปอย่างเดียวนะครับเมื่อไหร่เนี่ย ที่ว่าเขาเริ่มมีแบบเนี้ยผมก็ให้มาละสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับและถ้าจากนั้นนะครับเราลองประเมินคำพูดเขาดูนะครับถ้าเรามีการพูดเล่นนะครับดูผ่อนคลายนะครับแล้วเขาก็ดูพูดเล่นนะครับดูผ่อนคลายแบบเรานะครับผมก็โอเคอันนี้ให้ละเกินครึ่งนะครับผมทีเนี้ยนะครับจุดนี้แหละเราก็ต้องดูให้เป็นแล้วนะครับดูให้ออกแล้วนะครับว่าตอนที่เขาคุยเล่นกับเราครับเขาเป็นยังไงนะครับพอจับทางได้ไหมอะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับคำถามนะครับเรื่องงูเออจำกันได้ไหมจำไม่ได้ลองย้อนย้อนไปดูคลิปนี้ดูนะครับคือคลิปเนี้ยยอดดูเป็นแสนนะเออนะครับแต่ก็ยังมีคนไม่รู้นะครับเพราะในช่องเนี่ยผู้ชายแม่งกดติดตามมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือผู้หญิงแม่ง หยิบมือ นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมก็แนะนำให้แบบลองไปย้อนดูแล้วก็จำคำถามชุดเนี่ยไปเล่นกันนะครับคือแน่นอนนะครับว่าผู้หญิงนะครับก็นึกอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นคำถามแบบจิตวิทยาเปล่าวะอะไรเงี้ยแน่นอนนะฮะทีเนี้ยก็เลือกนะครับผม เอ่อบอกเลยว่าคือแม่งแม่นจริงๆนะเออนะฮะคือล่าสุดอะผมก็เนี่ยถามอีกคนตามรูปเลยนะครับคือเขาตอบข้อสองนะครับผมก็บอกเรื่องความชอบของผมไปนะครับสุดท้ายก็ตกลงดีลกันไม่ได้แม่งนิ่งเงียบก็ก็ถือว่าไม่ชอบอะไม่ชอบก็ไม่ต้องเจอนะครับมันก็ง่ายดีแค่นั้นเลยนะครับเราเลือกคนที่ว่าชอบสไตล์แนวเดียวกับเรานะครับเออนั่นแหละฮะก็ เอ่อ <coughs> แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับตามรูป นะครับ อ่ะอันเนี้ยเขาบอกเขาเลือกข้อสี่นะครับแบบเนี้ยนะครับผมก็จะเตรียมเลยคือแบบอารมณ์แบบว่ารู้แล้วนะครับคำถามต่อไปประโยคต่อไปที่ผมต้องเปิดเนี่ยนะครับจะยังไงนะครับตรงเนี้ยนะครับให้เราคิดเลยนะครับถ้าเรากล้าเปิดนะครับเราจะเจอคนที่ใช่นะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันจบได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณมัวยึกยักคุณมัวไม่กล้าถามคุณมัวคิดเยอะ อะไรเงี้ยนะครับผมคือแน่นอนว่านะครับผู้หญิงเนี่ยก็คงจะนึกอยู่แล้วนะครับว่าคำถามตรงเนี้ยเป็นคำถามจิตวิทยาแน่นอนนะครับคือคงแบบมีความอยากรู้แน่นอนนะครับผมและผมบอกเลยว่าคือแบบยังไงผมก็ยืนยันนะว่าแม่งแม่นนะครับเพราะฉะนั้นลองย้อนกลับไปดูนะครับคือล่าสุดเนี่ยผมถามอีกคนหนึ่งเนี่ยตามรูปเลยนะครับคือเขาเลือกข้อสองนะครับแล้วผมก็บอกเรื่องความชอบของผมนะครับแน่นอนว่าเขาเลือกข้อสองอ่ะมันเฉยๆนะครับเขาก็เลือกที่จะนิ่งเงียบแน่นอนว่าพอเขานิ่งเงียบเนี่ยคือมันก็แปลว่าโอเคคือเขาไม่ชอบนะครับเราก็แยกย้ายนะครับไม่ต้องไปอะไรมากนะครับเราก็เลือกในแบบที่เราชอบนะครับแต่ถ้าเขาเลือกข้อสี่นะครับแบบคนเนี้ยนะครับเตรียมเลยนะครับคือผมก็รู้แหละคำคำถามต่อไปเนี่ยประโยคต่อไปที่ผมจะเปิดเนี่ยนะครับจะยังไงนะครับตรงเนี้ยให้เราคิดเลยนะว่าคือถ้าเกิดเรากล้าเปิดนะครับและเราก็จะเจอคนที่ใช่นะครับคือทุกอย่างคือมันสามารถแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะคือแบบคือถ้าเกิดแบบเราเปิดปุ๊บอ่ะคือเขาเนี่ยคือมันสามารถแบบจบปุ๊บตรงนั้นได้เลยนะนะครับแต่ถ้าคุณมัวยึกยักเนี่ยไม่กล้าถามนะครับผมถามหน่อยในแชทอ่ะและถ้าคุณหาแนว เอฟ ดับเบิลยู บี ไปเรื่อยๆครับหรือต่อให้หาแฟนนะฮะ คือถ้าเขาแบบไม่ใช่ในแบบของคุณนะครับไม่ชอบนะครับคือมันก็แค่แยกย้ายนะครับเพราะมันแค่ในแชทถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับก็ถามนะครับแต่การถามเนี่ยคือเราจะใช้วิธีการถามแบบทีเล่นทีจริงนะครับแบบหยอกๆนะครับดูอาการไปก่อนนะครับก็ตามภาพแชทที่ผมลงให้เนาะก็ลองไล่ๆดูกันพอสดูกันนะครับและพอสุดท้ายครับเห็นไหมว่าโอเคเธอยอมรับว่าหื่นนะครับเขาเนี่ยแหละนะครับถ้าผู้หญิงบอกแบบเนี้ยเข้าทางนะครับจะไปรอช้าทำไมนะครับนัดโหลดนะครับแต่เห็นไหมว่ามันก็จะมีคำพูดหนูเริ่มกลัวนะครับ อ่ะเห็นไหมอย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนหน้านี้ไหมครับว่าถ้าใครยังไม่ฟังเนี่ยลองย้อนไปฟังนะครับ เออว่าแบบผู้หญิงก็จะต้องแบบรักนวลสงวนตัวนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีประโยคของเขาปิดท้ายว่าให้เกียรติหนูด้วยอะไรเงี้ยอ่ามันก็เข้าตามที่ผมบอกเลยนะครับรักนวลสงวนตัวนะครับมันก็ต้องแบบมีอะไรที่ดูดีนิดนึงสงวนท่าทีกันบ้างนะครับตามสไตล์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทุกสิ่งอย่างนะครับดูนะครับและประเมินให้ออกนะครับว่าคุณจะคุยอะไรกับเขาเนี่ยต่อต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับหลังจากที่จบแชทนี้นะครับอีกวันผมก็นัดก็แค่พาไปกินข้าวนะครับแค่นั้นเสร็จปั๊บไม่มีการบอกขอขึ้นห้องนะครับเพราะถ้าเกิดสมมติว่าเราไปบอกขอขึ้นห้องเลยเนี่ยนะครับหรือพามาที่ห้องเราเนี่ยมันจะดูเออมันจะดูแสดงความต้องการเยอะเกินนะครับผมก็แค่แกล้งถามแบบผมก็เกิดเรื่องจุบไว้ก่อนแล้วแกล้งถาม นะครับผมคือถ้าชอบว่าขอจุบมัดจำอะไรงี้ได้ไหมนะครับสุดท้ายนะครับเชื่อผมนะครับว่าจุบเนี่ยเท่ากับจูบนะครับและจูบเนี่ยเท่ากับไหลยาวนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับลีลาของคุณแล้วครับว่าคุณจะสามารถไหลยาวเนี่ยจนคุณได้จัด ไหมนะครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ผมก็ยกตัวอย่างให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะเอาไปลองปรับใช้กันได้นะครับและดูเหมือนแบบว่าแบบเฮ้ย แม่งลองมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็จริงๆก็ลองมาก่อนแล้วแหละอย่างที่ผมบอกนะครับคือกูลองแล้วได้อะนะครับผมลองแล้วได้เพราะฉะนั้นก็ลองเอาไปนะครับเป็นเป็นแนวทางเป็นการปฏิบัติตามแล้วกันนะครับโอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามกดแม่งทุกอย่างให้ด้วยเลยละกันนะครับกลุ่ม OpenChat นะครับหรือ Official Account นะครับแอดมาด้านล่างตามลิงก์ได้เหมือนเดิมเลยนะครับ